สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ interesting story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ ผมมีฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ใน iPhone อยากจะมาบอกกันทุกคนนะครับ กับทุกคน คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถไปเปิดได้นะครับ ฟังก์ชันนี้เข้าไปที่ศูนย์ควบคุม หลังจากนั้นพอเข้าไปแล้วก็ให้ไปกดตรงคำว่าบอกชื่อเพลง พอกดแล้ว คือฟังก์ชันเนี้ย คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ว่าใครเนี่ยที่อยากรู้แบบสมมติฟังเพลงอยู่ เฮ้ย อยากรู้อะเพลงนี้ชื่ออะไรอะก็กดปึ้งเข้าไปตรงนั้น คือเจ้าฟังก์ชันนี้นะครับ จะเข้ามาอยู่ในศูนย์ควบคุมของเรา สมมุติการบันทึกหน้าจออยู่อันท้าย อันข้างล่างสุด เจ้าฟังก์ชันตรงนี้ก็จะไปอยู่หลังบันทึกหน้าจอนะครับ คือเข้าไปตรงการตั้งค่านะครับ แล้วกดจิ้มเข้าไปตรงศูนย์ควบคุม ได้เป็นคนตาดีนะ ถ้าชาวคนพิการทางสายตาอย่างพวกเราเนี่ย ก็ใช้โปรแกรม Voice Over นะครับ Voice Over อ่านนะครับ แล้วก็แตะๆเข้าไปนะครับ ก็วันนี้ผมมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งโคตรอยากรู้เลยอ่ะจริงๆนะ อยากรู้ว่าเพลงเนี้ย
เสียงพูดเปิดอยู่ การบันทึกหน้าจอ หน้าที่หนึ่งจากเสียงพูดปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เสียงพูดเปิด การบันทึกหน้าจอ การบันทึกหน้าจอ บอกชื่อเพลง
อืม
ปุ่ม เสียงพูดปิด
นี่ไงเจอแล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้ คืออยากรู้มากว่าเพลงเนี้ยชื่อเพลงอะไรนะครับ มีอยู่เพลงหนึ่งผมอยากรู้จริงๆนะครับ เอาตรงๆคืออยากรู้มากว่าเพลงเนี้ยมันชื่อเพลงอะไร โอเค เราเราเปิดกันเลย
ฉันเตรียมใจ ฉันมีใจเธอที่ยังเหลือสักเท่าไหรจะเตรียมหัวใจ เมื่อไม่มีเธอ
โอเค หยุดนะครับ แล้วเราลองมาดูกัน
เสียงพูดเปิดอยู่ โอโลเมนู
อ่า
ปุ่มปุ่มหน้าต่าง
นี่ไงมีละ
แชร์ปุ่ม
ขึ้นมาแล้วนะครับ คือก็จะมีเป็น คือจริงๆอ่ะ มันให้โหลดแอป Shazam อะไรนะครับ ถ้าเรียกไม่ถูกขออภัยนะครับ คือเจ้าแอปตัวนี้เป็นแอปที่บอกชื่อเพลง แต่ผมอ่ะไม่เสีย ไม่เสียพื้นที่ เพราะแอปเดียวแน่นะครับ ก็คือผมอ่ะเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมแล้วก็ที่การตั้งค่าแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนี้มานะครับ ต่อไปเรามาดูดีกว่าว่าศิลปินท่านเนี้ยคือใคร จริงๆผมรู้อยู่แล้ว
โอโลเมนู ไม่มีอีกแล้ว เล่น ปุ่ม โบ สุนิตา
พี่โบสุนิตาลีติกุลนะครับ คือพี่โบเนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ของ แกรมมี่ คือ คือผมสะดุ้งเลยนะว่า ขายเทปภายในร้านตลับ เอ่อ ขายเทปร้านตลับภายใน ยี่สิบแปด วัน ยุคนั้นนะครับยังเป็นเทปตลับอยู่นะครับ เอ่อ ใครที่เกิดทันนี่ก็คงจะรู้จักพี่โบเป็นอย่างดีนะครับ ช่วงปี สามเก้า นะครับ นั่นแหละ ช่วงปี สามเก้า นี่เป็นปีที่พี่โบขึ้นแท่นหนักแบบ ขึ้นสูงสุดแล้วนะครับผม ผมว่านะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะร้องเพลงพวกกีรติอะไรอย่างเงี้ย ก็ประกอบละครนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเพลงนี้ออกตอนไหน
สองพันห้าร้อยสิบเก้า ชาซาม เล่นใน
โอเค อันนี้ อันนี้เล่นน้อยหน่อย
Apple Music Get Up to โบ สุนิตา เกี่ยวกับเพลงนี้ ค้นหาเมื่อ
เดี๋ยวเขาจะบอกมาเลย มันจะบอกมาเลยว่าค้นหาตอนไหนนะครับ
วันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด สิบสอง
โอเค เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ค้นหา
ประเภท ตอบ
อ่า เพลงป๊อป
อัลบั้ม
อัลบั้มมันไม่บอกนะครับ
อัลบั้มปุ่ม
เพราะว่าเราต้องโหลดแอปมันมาก่อน มันถึงจะบอกให้ นะครับ ว่าเพลงนี้นะ ออกมาเมื่อปีนี้นะ อัลบั้มนี้นะ เราต้องโหลดแอป Shazam มาก่อน
ค่ายเพลง จี เอ็ม เอ็ม Music Company Limited
โอ้ย อยู่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ออกเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เย้ อันนี้ถูกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนั้น คือเพลงเนี้ยใครไม่รู้จักนะ ถ้าใครฟังเพลงสตริงอะ เราไม่รู้จักเพลงนี้นะ ผมบอกเลยว่า โทษนะ เชยมากนะครับ คือยุคนั้นเนี่ย ใครๆต้องรู้จักเพลงนี้นะครับ ขอให้ได้พูดหน่อยนะ นะครับ คือเอาละ ฟังก์ชันนี้ก็ดีนะครับ แบบ แต่ต้องล้าง ต้องล้างประวัติด้วยนะ คือสมมุติเรา ผมเคยแบบเพลงเยอะสุดคือ ห้าสิบ เพลงอะ บอกไปเยอะมาก ห้าสิบ เพลง คือมันจะมีให้ ให้ลบอยู่ คือเราต้อง เราต้องกดไปตรงคำว่า เอ่อ
เสียงพูดปิด
ตรงถังขยะนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู จะทิ้งเพลงนี้ก็เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค
เสียงพูดเปิดอยู่
โอเค
บอกชื่อเพลง
อ่า
ปุ่ม เปิดตัวควบคุม
เปิดตัวควบคุมนะครับ
ทำงานอยู่
พอเขาบอกว่าทำงานอยู่นะครับ แล้วก็แตะ
ไม่มีอีกแล้ว โบ สุนิตา เสียงพูดปิด
เดี๋ยวนะ
เสียงพูดเปิดอยู่
นี่นะครับ แล้วก็
ถังขยะ
อย่างนี้เลยนะครับ หรือบางคนที่อยากเก็บไว้ก็ ปล่อยไว้อย่างนี้ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ กดตรงนี้
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
อ่า นี่นะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่รู้ก็ควรที่จะไปเพิ่มฟังก์ชันนี้เอาไว้นะครับ มันจะดีแต่ตัวคุณเองด้วยนะครับ เอ๊ะ เพลงนี้ชื่ออะไรอะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อติดตาม interesting story กันไว้ด้วยนะครับ แหมลิ้นจะพันแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ อาจจะมีพูดถึงชื่อเพลงนะครับ ข้อมูลของเพลง ข้อมูลของศิลปินนะครับ เยอะไปหน่อยนะฮะ ก็คือก็เป็นอะไรที่แบบว่าฟังก์ชันนี้คือดีมาก ไม่รู้ว่า Android มีหรือเปล่านะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อน
บอกชื่อ
นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ไม่บอก
เสียงพูดปิด เสียงพูดเปิดอยู่
นะครับ
บอกชื่อเพลง
ผมไม่บอกนะ
ใช้บริการอยู่
ว่า
ไมโครโฟน ปุ่ม
ว่า
บอกชื่อเพลง อุปกรณ์รับฟัง
แป๊บนึงนะ
เลือกอยู่ การบันเสียงพูดปิด
ว่า <laughs> คลิปต่อไป โอ้โห จะเป็นคลิปอะไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดแชร์ไปเยอะนะ กดไลค์เยอะๆ โอเคครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว